N5 เจสซี่
เจสเซ่เจสเซ่
N15 น้องไฮ N14 จิมมี่ครับ และ N13 คูก้า
เอาทุกคนพร้อมไหมครับโอ้ยเสียงเบาไปเธอ เสียงเบามาก
เสียงเบาไปเหรอ
ครับผม
ขอหนักๆอีกทีหนึ่ง
หนักๆหน่อย
นะอ้าว แล้วคุณไม่เรียกล่ะ
ทุกคนพร้อมไหมครับอ่าผมว่าน่าจะโอเคแล้วครับ
โอเคแล้วนะ เอาละครับถ้าพร้อมขนาดนี้แล้วนะครับ ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับด้วยนะครับ กับโชว์ที่ 4 ของเราครับเชิญ
เย้
ผู้ชายคนนั้น ที่ฉันแอบหลงรัก อยากได้ยินเสียงอยากเจอหน้าเขาอยากเข้าไปทักทาย อยากบอกความในให้รู้ทุกสิ่ง แต่เราเป็นผู้หญิงไม่ใช่ผู้ชาย ไม่ใช่ผู้ชาย ไม่ใช่ผู้ชาย เพราะว่าฉันนั้นคือผู้หญิงจึงไม่อาจเปิดเผยความจริงข้างใน จึงต้องเก็บไว้ และต้องซ่อนไว้ลึกๆในใจ และเพราะว่าฉันนั้นคือผู้หญิงที่ไม่อาจเปิดเผยความจริงข้างใน จึงต้องเก็บไว้ และต้องซ่อนไว้ลึกๆในใจ
โอ้
โอ้โห
โห
สุดยอดเลยนะฮะ
โชว์ไม่ใช่ผู้ชาย
น่ารักมากโอ้โหจับคู่มาเลยจับคู่มาเลยนะครับสวยงามมาก
โอ้แต่ละคนแบบเป็นคู่ๆนะครับ แล้วก็ costume มาเลือกสีได้แจ่มมากครับ
ครับผม สวยงามมากเลยนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตตรงกลางไหมฮะ ขอขยับขยับตรงนี้นิดนึงนะครับ
ได้ๆตรงกลางหน่อย
ขยับตรงนี้นิดนึงนะฮะ ขออภัยด้วยนะครับและนี่คือโชว์ที่สามของเรานะฮะ
ครับก็มีนะฮะ
ไม่ใช่ผู้ชายครับ
น้องเจดนะฮะ น้องแพรว น้องแป้ง น้องโมสนะครับ น้องพิมพ์ แล้วก็น้องเจพี
ครับ
นะครับ เป็นไงบ้างครับน้องครับโชว์นี้ไม่ใช่ผู้ชายนะครับ แต่ละคู่ก็มีคู่ มาเต้นกับหญิงเป็นไงบ้างครับ
ตื่นเต้นครับ เพราะว่าไม่เคยเต้นคู่กับผู้หญิงมาก่อนครับผม
ที่ผ่านมาเต้นคู่กับผู้ชายอย่างเดียว
อืม
เปล่าครับ ปกติจะเต้นคนเดียวครับผม
ไม่ใช่ผู้ชายอ๋อเต้นคนเดียวเต้นคนเดียว
เอ่อมันเป็นคนที่ชอบเต้นกันไหมฮะทุกคนแต่ละคนนี่ชอบเต้นกันมาก่อนไหมฮะ
ชอบค่ะ ก็เป็นการเต้นที่แบบสนุกมากเพลงนี้ค่ะ
แล้วแบบนี้ใครใครเป็นคนจับคู่ให้ฮะใครใครต้องคู่กับใครอะไรแบบนี้ครับ
เลือกเองหรือว่าพี่ๆเลือกให้ครับพี่เลือกให้
คุณครูค่ะคุณครูสอนเรื่องคุณครูผู้สอนเรื่อง
อ๋อครูสอนเลือกให้
สอนเต้นให้
นะครับตามความเหมาะสมนะครับ
ครูสอนเลือกให้
แล้วออกมาเหมาะสมแล้วก็สวยงามมากด้วย
แต่ผู้ชายนี่ชอบเลยครับ
อะไรนะฮะ
ผู้ชายนี่ชอบเลยครับ
ผู้ชายที่ชอบเลยเต้นกับสาวๆนะฮะ
มีความสุขนะ
มีครับ
โอ้พี่อยากเต้นแบบน้องมากเลยครับ
เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวรอบหน้าคุณประกวดแล้วกัน
ครับผม
นะฮะโอเคนะครับเดี๋ยวให้น้องๆพักผ่อนกันก่อนนะครับ ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับขอเสียงปรบมือด้วยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครั บเชิญพักก่อนนะครับขอบคุณนะครับ เป็นไงฮะ คุณเดียวสุริยนต์
ครับผม
ออกมาแล้วบอกแล้วเราคาดเดาไม่ได้นะฮะ
อ่าฮะ
ไม่ว่าน้องจะโชว์อะไรออกมานะครับขณะพิธีกรจะส่งผิดเองเลยไหมฮะใช่ไหมคาดเดาไม่ได้คาดเดาไม่ได้คาดเดาไม่ได้
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น นะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยนะครับ นอกจากว่าเราจะพูดคุยกันบนเวทีแล้วเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะส่งน้องน้องนิกกี้นะครับ ลงไปข้างล่างด้วยไปพูดคุยกับแฟนๆเพื่อนๆพี่ๆกันหน่อย
ได้เลยครับคุณเดียว ได้เลยครับ
นะฮะโอเคนะครับพร้อมไหมฮะ
พร้อมนะครับ
แต่ก่อนอื่นนี่เดี๋ยวเราจะต้องชมโชว์นี้กันก่อน
ได้
ชมโชว์เสร็จเดี๋ยวคุณลงไปข้างล่างเลย
จัด.